คราวนี้เราก็มาดูกันที่ราศีธนูนะคะ โดยทั่วไปของท่านที่อยู่ในราศีธนูเนี่ย ในปีนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นปีที่ดีของคนราศีธนูทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านจะเน้นความสนใจไปที่ในเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินนะคะ ในหน้าไพ่มันขึ้นเลยบอกว่า ในการทำงานต่างๆนะคะ ในหน้าไพ่มันขึ้นว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงแรกๆ คือเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราทำงานคนก็อาจจะมีการกลั่นแกล้ง หรือมีการแย่งลูกค้ากัน หรือมีการ เขาเรียกว่าแข่งขันกับเรานะคะ แต่การงานของท่านเนี่ยในท้ายที่สุดมัน make money ได้ มันได้เงินนะคะ ดังนั้นถ้าจริงๆแล้วดูกันในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ย จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ดีความรักก็ดีเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยหวานหอมหรอก เพียงแต่ว่าถ้าอดทนปรับตัวแล้วก็ปรับกลยุทธ์ไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเราก็เห็นเงิน ในเรื่องของความรักเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของตรงที่ว่าคนรักคบหากับเราแบบเปิดเผยจริงจังนะคะ ไม่เป็นในลักษณะของการคบแบบแอบๆซ่อนๆนะคะ ให้เกียรติตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ดีนะคะ ในลักษณะของมุมกว้างนะ เป็นเพราะว่ามันเป็นปีที่ดีคือเน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินในเรื่องต่างๆ แต่เราก็มาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินสำหรับคนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินต้องบอกว่า โดยองค์รวมแล้วนะคะ คือจะมีหมุนตลอดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ย ถ้าเล่นหุ้นเนี่ยต้องดูให้เป็น หรือจะเล่นคริปโตเล่นบิตคอยจะเล่นแบบใดก็แล้วแต่นะคะ ในหน้าไพ่จะขึ้นไว้ก่อนว่า คุณต้องรู้จังหวะอดทนเป็นคอยเป็น แล้วก็ศึกษามันด้วยดูจังหวะธรรมชาติของมันด้วย ก็จะทำให้มีเงินมาหมุนใช้ได้เรื่อยๆนะคะ แต่บางอันหน้าไพ่ก็บอกว่า ลงทุนไปแล้วเสียเปล่าก็มีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจเนี่ย จะล้มลุกคลุกคลานก่อน รู้สึกว่าคนราศีธนูนี่จะต้นร้ายปลายดีนะคะ จะแบบอีลุกคลุกคลัก แล้วก็กระเตื้องดีพักหนึ่งแล้วก็แบบคลุกคลักคลุกคลักใหม่นะคะ ท่านที่อยากจะทราบว่าเอาการงานเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ในหน้าไพ่มันจะขึ้นบอกว่าจะมีการในลักษณะที่ว่าเราจะโดนแย่งลูกค้านะคะ ดังนั้นท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยในปีนี้ต้องรอบคอบมากๆในปีนี้ต้องรอบคอบมากๆ ถ้าไม่รอบคอบเนี่ยในหน้าไพ่มันขึ้นเลยว่าคุณอาจจะโดนแย่งลูกค้า หรือกลายเป็นว่าแทนที่จะได้เงินกลับกลายเป็นเสียเงินนะคะกลับกลายเป็นเสียเงินแทน เป็นเพราะว่า ในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าบางทีเราไม่รอบคอบก็เลยอาจจะทำให้ต้องแบบจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินชดเชยไปในสิ่งที่เราทำไม่รอบคอบก็ต้องจ่ายเงินให้ลูกค้าไป อีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ในหน้าไพ่มันขึ้นบอกว่าอยากจะหางานใหม่ แต่ถ้าเกิดการหางานใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าบริษัทใหม่ที่ไปเนี่ยเขาจะค่อนข้างคาดหวังกับเราสูง แล้วก็จุกจิกค่อนข้างมาก ดังนั้น เราต้อง คิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยเราทำตามได้ที่เขาบอกหรือเปล่าถ้าเราทำตามไม่ได้อย่างที่เขาต้องการในเรื่องของการงานตรงที่บอกสั่งมาเนี่ยแล้วเราทำไม่ได้เนี่ยในนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะทำงานได้แป๊บเดียวเสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องออกหางานใหม่ดังนั้นต้องบอกเลยว่าท่านที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย จริงๆแล้วจะย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยผลมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะว่ามันดูเลยคร่าวๆแล้วมันเหมือนกับว่าเจ้านายทุกที่นะก็จะจุกจิกจู้จี้เหมือนกันหมดนะคะที่ในหน้าไพ่มันขึ้นนะจุกจิกจู้จี้มากแล้วก็คาดหวังกับเราสูงอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องการงานทีนี้มาดูเรื่องความรักกันนะคะ ในเรื่องความรักเนี่ย ในหน้าไพ่มันจะขึ้นเลยบอกว่าคนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าคนในราศีธนูถ้าเกิดว่ายังโสดอยู่เนี่ยในหน้าไพ่มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกถูกใจนะคะรู้สึกถูกใจในคนคนนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในหน้าไพ่มันขึ้นบนบอกว่าก็ยังไม่สามารถทำความสนิทสนมอะไรกับเขาได้มากมายนะคะยังรู้สึกห่างๆอยู่ดังนั้นก็อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปว่าจะเข้าไปทำความรู้จักกันยังไงนะคะแต่ถ้าในคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงความสัมพันธ์นะคะจะค่อนข้างดีในช่วงประมาณสัก ช่วงแรกๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอคบหากันมาแล้วก็ต้องมีการปรับตัวนะคะมีการปรับตัวในลักษณะตรงที่ว่าพยายามเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันนะคะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอึดอัดใจแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าการคบหากันก็จะค่อยๆจางลงดังนั้นสำหรับคนที่อยู่ในราศีธนูในเรื่องการปรับตัวเข้าหาคนรักการพยายามเรียนรู้นิสัยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะคือในหน้าไพ่มันขึ้นเหมือนคนราศีธนูเนี่ยมีการกดดันทั้งตัวเองแล้วก็มีการกดดันทั้งคู่ของตัวเองด้วย คือดังนั้นเนี่ยอยากจะให้เป็นลักษณะคบกันแบบสบายๆไม่ต้องกดดันกันมากแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของสุขภาพของคนราศีธนูสุขภาพของคนราศีธนูนะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นในลักษณะตรงที่แบบ ถ้าอายุเยอะแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยแปลกใจเป็นเพราะว่ามันจะขึ้นเกี่ยวกับระบบความดันแล้วก็เรื่องของหัวใจแต่ถ้าเกิดว่ายังอายุน้อยอยู่เนี่ยมันสามารถแปลได้อีกแบบหนึ่งคือเป็นในลักษณะตรงที่แบบว่า ความเสียใจในเรื่องราวใดๆที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันจะทำให้ป่วยได้คือเหมือนกับว่าเราเสียใจเราเฮิร์ตเราเสียใจตรงที่ว่าปัญหาใดๆที่เป็นเรื่องเดิมๆมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็จะทำให้คนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ย เขาเรียกว่าเฮิร์ตมากจนทำให้อาจจะ ไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายทานอาหารไม่เป็นเวลาอะไรประมาณนี้มันก็เลยขึ้นบอกว่าจะมีความเจ็บป่วยได้ คือการเจ็บป่วยเนี่ยเกิดขึ้นจากจิตใจคือเป็นได้สองแบบนะคะความเจ็บป่วยเกิดขึ้นจากจิตใจคือหมายถึงว่าป่วยจริงๆก็คือเป็นปัญหาในลักษณะของคอเลสเตอรอลไม่ใช่ผู้ผิดเป็นปัญหาของในเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตนะคะแล้วก็ อีกในหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะของโรคหัวใจแต่ถ้าเกิดในความเป็นจริงแล้วอยากจะดูว่าการเสียใจซ้ำๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เจ้าตัวเฮิร์ตซะจนแบบ เจ็บป่วยได้อาจจะเคยเห็นว่าคนเราพอเวลาไม่มีแรงไม่มีแก่ใจทำอะไรเนี่ยบางทีก็ป่วยได้ในท้ายที่สุดก็อยากจะให้ท่านที่อยู่ในราศีธนูนะคะระวังสุขภาพไว้นิดนึงว่าจะเป็นแบบนี้นะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับราศีธนูในปี 2565 นะคะถ้าชอบคลิปในการดูดวงแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามkratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ